ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องทำให้ชีวิตของคุณสดใส เชิญแสงสว่างเข้ามาและปล่อยให้มันเติมพลังให้กับคุณ ความคิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในใจของคุณไม่ได้เป็นเพียงความคิดแบบสุ่ม พวกเขาทั้งหมดมีรากฐานมาจากอดีต อดีตของคุณเป็นส่วนหนึ่งของคุณ และมันจะส่งผลต่อปัจจุบันของคุณเสมอ และปัจจุบันของคุณคืออดีตของอนาคตของคุณ อนาคตจะเป็นสิ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมา อยากเปลี่ยนชีวิตต้องเริ่มที่ตัวเอง หากคุณต้องการสร้างสิ่งใหม่ๆในชีวิต ให้สร้างมันในใจของคุณก่อน หากคุณต้องการเปลี่ยนโลก ให้เริ่มที่ตัวคุณเอง จิตใจคือเครื่องฉาย และโลกภายนอกของคุณคือหน้าจอที่คุณฉายภาพตัวเอง คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณได้ เว้นแต่ว่าคุณจะเปลี่ยนใจ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกนั้น มีรากฐานมาจากความคิดของคุณ จิตใจเป็นเหตุและผลเสมอ ดังนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกนั้น สามารถย้อนไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเรา ผ่านทางความคิดของเรา และสิ่งนี้ทำให้เกิดคำถาม อะไรสร้างการปฏิเสธทั้งหมดนี้ คำตอบนั้นง่าย มันคือรูปแบบความคิดของคุณ จิตใจเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่ก็เป็นศัตรูตัวร้ายของเราได้เช่นกัน เรากำลังคิดความคิดและรูปแบบเชิงลบในใจของเราอยู่ตลอดเวลาหากคุณไม่ตระหนักถึงความคิดเหล่านี้ ความคิดเหล่านั้นจะเข้ามาครอบงำชีวิตคุณ ความคิดเชิงลบเหล่านี้จะสร้างรูปแบบที่คุณทำซ้ำแล้วซ้ำอีก และรูปแบบนี้จะสร้างความเครียด ความโกรธ ความหดหู่ ความกังวล ความคับข้องใจ และอื่นๆมากขึ้นเรื่อยๆ มีรากฐานมาจากจิตใจและปรากฏให้เห็นเป็นความจริง และเนื่องจากสิ่งเหล่านี้มีรากฐานมาจากความคิด พวกเขาจึงไม่ขึ้นกับสถานการณ์ภายนอกหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา เป็นความคิดที่สร้างโลกรอบตัวคุณ คุณเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของคุณเอง และทุกครั้งที่คุณคิดว่าบางสิ่งหรือบางคนเป็นปัญหา มันฝังรากอยู่ในความคิดของคุณเอง ทันทีที่เราเริ่มฟังอย่างลึกซึ้งในตัวเองมากขึ้น และตระหนักว่าเรามีอำนาจมากเพียงใดในตัวเราที่มีต่อชีวิตของเราเอง เมื่อนั้นเราจะเริ่มรับผิดชอบในการสร้างความเป็นจริงของตัวเอง แทนที่จะใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น คุณสามารถเชิญแสงสว่างเข้ามาในชีวิตของคุณได้ วิธีที่คุณทำคือ ปล่อยวางสิ่งที่เป็นลบ และยอมรับสิ่งที่เป็นบวก จุดประกายชีวิตของคุณด้วยความรู้สึกดีๆ สร้างแรงบันดาลใจและสิ่งดีๆทั้งหมด เมื่อคุณปล่อยพลังงานลบและเปิดรับพลังงานบวก คุณจะกลายเป็นแสงสว่างไม่มีอะไรในโลกที่จะหยุดคุณจากความสุขได้ คุณสามารถเลือกชีวิตแห่งความสุข หรือชีวิตแห่งความทุกข์ยาก หากคุณต้องการมีชีวิตที่มีความสุข จงมีความสุข อย่ากังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร แต่ให้สนใจตัวเองแทน ถ้ามีอะไรผิดพลาดในชีวิตแสดงว่ายังไม่เหมาะกับคุณ ให้เวลาและพื้นที่กับตัวเองเพื่อรักษาและเติบโตตามจังหวะของคุณเอง ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาเป็นเดือนหรือเป็นปีแต่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในที่สุด คุณสร้างความเป็นจริงของคุณเองผ่านความคิดของคุณ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญในบางครั้งที่จะตรวจสอบกับตัวเองว่าพวกเขาเป็นบวกหรือลบ เพราะมันนำไปสู่ความเป็นจริงเช่นกัน วิธีเดียวที่จะหลุดพ้นจากกับดักนี้ได้ คือการทำสมาธิ ซึ่งเราจะเรียนรู้วิธีทำให้จิตใจสงบลง และฟังความจริงที่มีอยู่ภายในอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาของคุณเอง หรือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากคุณในขณะนี้ การทำสมาธิเป็นประตูสู่การค้นความสงบ เป็นการค้นหาความสงบภายในความสุข และการเชื่อมโยงกับการดำรงอยู่ สามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ยิ่งคุณทำสมาธิมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีสติในความคิดมากขึ้นเท่านั้น และคุณก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงความคิดเหล่านั้น ชีวิตเต็มไปด้วยขึ้นและลง และเมื่อสิ่งต่างๆยาก ฉันเลือกที่จะใช้เส้นทางที่ทำให้ฉันเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือตัวฉันเอง คุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้เสมอไป ดังนั้นอย่าไปเครียดกับมัน เพียงหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยวางสิ่งที่รั้งคุณไว้ วิธีที่ดีที่สุดในการค้นหาเส้นทางของตัวเองคือทำตามสิ่งที่คิดว่าถูกต้อง และถ้าต้องมีการอ้อมเล็กน้อย นั่นก็เป็นวิธีที่จะไป ฟังเสียงภายในของคุณ เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในเส้นทางของคุณเอง และคุณจะพบว่าโลกจะน่าอยู่ยิ่งขึ้นไปอีก เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ พวกเราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก โดย Boos Day